ลงไหนอ่ะ
กู
อ๋อไม่ได้นาวได้ดิ นี่อ้อยไปไหนแล้วนะ
ไม่รู้
นิวซีแลนด์หรือว่าออสเตรเลีย
ฉีน
จีน อ้อยจีนนี่ นี่เรามาทำกัน ย่างหอยได้แล้วนะ
เฟเกาะหมี
ไม่เปลือก โอ้ วิวบรรยากาศใช้ได้นะ เออ รอเรียวเนื้อเร็ว
กูได้ยินเสียงกูยิงรถนะแต่บ้าน
แครอทเลย
อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม
เออ เออคืนนี้ก็ นอนดูประจัน นะครับ เต็มดวงมาแล้วนะไม่เต็มดวงที่ใช่ไหม
ดู
โอ้ ฟิลฟิลรับบ้านครับ เต็มไปเลย ปาร์ตี้ยังกับต้องคน <laughs> ปาร์ตี้อะไรวะเนี่ย ฮะ ปาร์ตี้ต้องคนล้าน อ๋อนอนดูดวงจันทร์ จ้าเอ อันนี้มอนนะครับมอนนั่นมอน มอนผมเองครับไม่รองว่านอน อู้สบายจริงๆอ่าของยากครับ นี่เราย่างไปเท่าไหร่แล้วนะกิโลนะ
ถึงล่างแล้วนะ
นึ่งล่างนะครับเป็นน้อยจากจังหวัดตรัง อิมพอร์ตมา พอยังเร่งได้เลยนะครับมา
ชั่วโมงครึ่ง
เร่งได้เลยมาตอนมาตอนย่างนี่ยังรองอยู่เลย ครับ หมอสดๆได้โจกตัวดิ โจกไหนหน้าแกกล้อง ไม่เอา อ่า สดสด หอยสดสดนะครับนี่สดสดจริงๆนะครับตัวนี้เล้งอยู่เลยไหมนะ
แรงอยู่
เล้งอยู่เลยนะครับตัวนี้เล้งอยู่เลยนะครับ
มันท้ามันเทอะไร
มันตั้งวันเตะอะไรครับบอยวันนี้ ต้องต้องแบบว่าเพื่อ
อีแอด
หยิบซองมาหน้านี่
เออ
บางตัวก็ร้องนะครับว่าต้องตายแน่นอนนะครับ เพราะว่าตายแน่นอน ลงเถาตัวเดียว ย่างตายแน่นอนนะครับ ส่วนแต่เหลือประมาณ สามร้อยซับที่อยู่ในร่างนะครับหนึ่งจานแล้วนะครับ อ๋อบกมือบ๊ายบายแล้วนะ บ๊ายบายครับ ย่างต่อนอนแลประจันครับ สวัสดีครับ